สวย สวยสวยลูฟี่ระวังระวังระวัง เฮ้ยลูฟี่
ครับว่าไง
เฮ้ยได้ข่าวว่ามันจะมีรถมาเหรอเฮ้ยได้ข่าวว่าจะมีรถขนส่งมาเหรอไอ้รถส่งอะไรนะรถสไลด์เหรอ
ใช่ครับใช่
มันมีรถอะไรมามั่งลูก
R35 2024กับ R34 ครับ
ปล้นไหม
จัดเดียบรออะไรอะ
อยากได้ป่ะพี่เวกัสอยากได้ป่ะพี่
รถหรูขนาดนี้
โอ้ยอยากรถแพงขนาดนี้ใครไม่อยากได้อะ
มาประมาณกี่โมงอ่ะ
เนี่ยครับใกล้ถึงแล้วครับ
โอ้ยแม่งดูไปหลีโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> ไอ้ลูฟี่โคตรเท่เลยว่ะโอเคประมาณกี่โมงนะ
ประมาณ เนี่ยจะมาแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวรอเฝ้า
มาแล้วครับผมมาขึ้นรถหล่ออะไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวเรารอมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นรถ เนี่ยมาเส้นนี้อ่ะลูฟี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่ป่ะไม่ใช่เหรอ
นู่นนะครับคันชมพูเห็นไหมครับ
ไหนคะไหน
กำลังขับมาครับ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ เนี่ยเหรอ
ครับ
เชดโคตรสวยแล้วว่ะ เชดไป ลุยลุยลุย ขับช้าๆนะประกบช้าๆประกบช้าๆ ประกบช้าๆลูฟี่ช้าๆช้าๆเก็บ กบข้างไว้ประกบข้างไว้ ลูฟี่ลูฟี่ตัดหน้าเบรกเลยให้เขาเข้าข้างทางเลย ให้เขาเข้าข้างทางเลย พี่ชายเข้าข้างทางหน่อยพี่เข้าข้างทางหน่อยพี่
จอดข้างทางครับ จอดข้างทางหน่อยครับ
เดี๋ยวโคตรเท่เลยว่ะ ลูฟี่บล็อกหน้าไว้ลูฟี่บล็อกหน้าไว้สวยสวยสวย
อะไรหรือเปล่าลูกพี่ ลูกพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อลงจากรถหนะครับ
ลงจากรถหน่อยพี่ลงจากรถหน่อยพี่ ยกมือขึ้นพี่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นพี่นี่คือการปล้นพี่
พี่อย่าปล้นผมเลย อย่าทำอะไรผมเลยพี่ ผม มีลูกหนึ่งคนที่ต้องเลี้ยงดูพี่
ลูฟี่เอารถมาเอาถอยรถเลย เดี๋ยวลุงถอยรถให้ เฮ้ยผมลุงขอ R35 หนูเอา R34 ไป
อย่าทำผมเลยพี่ พี่ต้องแก่เขาให้ผมมาจ้างมาไม่
พี่เวกัสพี่เวกัสจ่อไว้ พี่จ่อไว้โอเคโอเค
ลูกพี่อย่าทำผมเลย
เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ
เงียบไว้
ไปเพื่อนขึ้นมาเพื่อน
ไปพี่ชายขึ้นรถเลยพี่ชายขึ้นรถกระบะเลย
ขับกระบะมาเพื่อน
เจอกันครับพี่กระหางขอบคุณมากสำหรับรถพี่ โคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยเอาไปจอดที่อู่เอาไปจอดที่อู่พี่ สวยว่ะ นี่เอาแอบไว้นี่ก่อนพี่ลูฟี่ลูฟี่เดี๋ยวเอา R34 เราจอดไว้เอากระบะ ลูฟี่เข้านี่ก็ได้ โอเคสวยล็อกรถแล้วใช่ป่ะลูฟี่
ล็อกแล้วครับ
โอเคขึ้นกระบะคันเหลืองไปปล้นไอ้นี่รถต่อไอ้ รถอะไรนะที่จะมีขนอะไรนะเทอร์โบเหรอ
ขนใช่ครับอะไรแต่ง
โอเคโอเคขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย เอาว่ะ อันนี้ไอ้ลูฟี่อันนี้ปล้นรถอะไรนะลูฟี่
ไทยรัฐไทยรัฐครับ
ไทยรัฐเหรอโอเคโอเคลุยเลยลุยเลย
ชิงหนังสือพิมพ์ ชิงข่าว
กดมาเลยครับกดมาเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวแล้วปาดหน้าเลยปาดหน้าเลยที่เดิมที่เดิม จอดรถหน่อยเพ่จอดรถหน่อยเพ่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ลูฟี่กลับมาหน่อย จอดรถหน่อยครับเพ่จอดรถหน่อยครับเพ่ ไอ้เหี้ยรถไทยรัฐวิ่งเร็วอ่ะไอ้เหี้ยรถไทยรัฐวิ่งเร็วอ่ะไม่ตามไม่ทัน ไอ้เหี้ยรถไทยรัฐไอ้เหี้ยตามรถไทยรัฐไม่ทัน ไอ้เหี้ยตามรถไทยรัฐไม่ทัน ไอ้เหี้ยตามรถฮัลโหลพี่จอดจอดพี่ จอดจอดพี่จอดจอดพี่ จอดจอด ลูฟี่มาลูฟี่มา จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
เฮ้ยพี่
ลงรถนะครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
โอ้โหผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยผู้หญิงว่ะผู้หญิงไอ้ลูฟี่เอาไงอะ
เดี๋ยว
ถ้าไปต่อ
จะปล้นจริงๆเหรอ
โอ้ยลูฟี่ผู้หญิงว่ะ เอาไงดีพี่เอ้ยผู้หญิงพี่
รถคันนี้ขนอะไรมาขนเงินมาถูกไหม
ต้อง ลุงต้องใจแข็งไว้เราต้องปล้น
ไม่พี่ขนหนังสือพิมพ์พี่
รถหนังสือพิมพ์ไอ้ลูฟี่
ใช่พี่
ที่
นี่พี่จะปล้นหนูทำไมอะพี่แค่ส่งหนังสือพิมพ์อะพี่
ได้ข่าวว่ารถหนังสือ
มันมีได้ข่าวว่ามีตู้เซฟใส่เงินมา
ได้ข่าวว่ามันมี รถขนเงินมาด้วยนี่
ลองเปิดรถหน่อยลูกพี่เดี๋ยวผมไปเช็คให้
ไอ้ลูฟี่ ได้ข่าวว่ามันมีขนเงินมาเนี่ยลูฟี่จัดการหน่อย
อ๋อ
อยู่นิ่งหน่อยนะอยู่นิ่งหน่อยเดี๋ยวรอเนาะเดี๋ยวรอลูกน้องผมเช็คของแป๊บนึงหลังรถแป๊บนึงพี่
โอเคพี่
รอแป๊บนึงเป็นไงมีของมาลูฟี่
มีกล่องนี้ครับ
แล้วมันต้องมีอีกดิไปเอามาอีก
นี่ครับลุง
เดี๋ยวด้วยครับลุง
มี สองกล่องครับ
สองกล่องครับลุง
เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะครับ
ทำไรหนูนะพี่
โอเคโอเค
กี่โมงเท่าไหร่
เปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยไปเปิดหลังรถดิ เปิดเลยเปิดของมาเลย เฮ้ยทำไมช้าจังวะสรุปมีอะไร
ชิบหายแล้วลุงมี
อ่ะ
อุ๊
<laughs> มึงได้อะไรกันมาน่ะ
อะไรเนี่ย
มันอยู่ในกล่องครับ
อ๋อเขาปาดหลังรถพี่ คนนี้ก็ผ่าส่งของพี่ก็เลยติดรถไทยรัฐไปด้วยพี่
อ๋อ
ไปเชิญครับเชิญครับพี่ผมไม่ปล้นแล้วพี่
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แล้วกล่องส้มพี่
แม่งเอ้ ย
ยางแตกไปเส้นหนึ่งอะพี่
ใช่เหรอ
ข้าวเหรอ
ไอ้เอ้ยกูจะรั่ว
นี่หยอกเล่น
เฮ้ยลูฟี่มานี่หน่อยลูฟี่ได้ข่าวว่า รถขนโบเทอร์โบจะมาเหรอรถขนส่งเทอร์โบจะผ่านมาเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
รอบเนี้ย เอาไงเอาไง ปล้นอีกไหม
เอาเดี๋ยวครับ เอาไปใส่ของแต่งเราครับ
มันเยอะไหมมูลค่ามันสูงไหมถึง100ป่ะ
ร้อย
100 กว่าล้าน
ร้อยยี่สิบมั้งครับ
120 ล้านเหรอโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องแล้วมาประมาณกี่โมงอ่ะ
ใช่ครับใช่ อีกประมาณ1 นาทีจะถึงเราครับ
โอเค
ใช่คันนั้นไหมอะลุง
ใช่คันนี้ป่ะ
นี่แหละไปขึ้นรถ
ในการ
ไปขึ้นรถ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ด่วน รอ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ช้าช้า
ขับประคองนะเก็บ ไอ้ลูฟี่ลูฟี่ขับ
ช้าหน่อยพี่นาย
เสียหลัก
พี่กิช
คันข้างหน้าป่ะเนี่ยไอ้ลูฟี่คันข้างหน้าป่ะ ปาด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 ให้เขาเบรกดิปาดให้เขาเบรกดิ
ใช่ครับใช่
ประคองเลยเออสวยสวย สวยสวยลูฟี่ระวังระวังระวัง โอเค จอดเลยพี่ไนกี้
จอดนะครับ
จอดเลยพี่ไนกี้ ปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้าโอเค ปาดหน้าสวยสวย ลงเลยลงเลยลงเลย
มีอะไรกันเหรอครับลูกพี่
ลงรถหน่อยครับ
ลงรถนะครับ
ยกมือพี่ยกมือยกมือเลย
มีอะไรเหรอครับพี่มีอะไรเหรอครับมีอะไรเหรอครับ
เฮ้ย
แล้วคันนี้ขนอะไรมาครับ
อ๋อผมอะไรแต่งครับ
รอดี
อะไรแต่งใช่ไหมครับแน่ใจนะ
ใช่ครับลูกลูก ใช่ครับใช่ครับไปดูได้เลยครับไปดูหลังรถได้เลยครับลูกพี่ครับ
ขอ ได้ครับได้ครับ
ลูฟี่ไปดูหลังหน่อย
มาด้วยผมนะครับ
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
ไอ้ลูฟี่ พี่เวกัสก็จีไปเลยแล้ว
พี่
อยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยเป็นไงช้าเอ้ย
ฟักทองเรียกอะไรครับ
ข้างหลังมีรถมีอะไรมั่งช้าว่ะ
แป๊บนึงครับไขกุญแจอยู่ครับงัดกุญแจอยู่ครับ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยทำไมช้ากันน่ะเฮ้ย เป็นไงบ้างเฮ้ยเป็นไงบ้าง
โอ้ลุง
ลุงชิบหายแล้ว
หลังรถมีแต่อะไรเนี่ยโอ้โห
ปลารถ
ได้อะไรมาเนี่ย
ไหน
สับปะรด ผมก็นึกว่า
เอ้า
ไอ้ลูฟี่แล้วมึงเช็คยัง
มีของ
อุ้ย
ไงอ่ะ
ขอโทษทีพี่ผมหยิบตู้ผิดมาครับจริงๆแล้วของผมเป็นอะไรแต่งครับ
อ้าว
ผมไปหยิบตู้ผลไม้มาครับพี่
โอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรเนี่ยลูกพี่
พี่ผมเอ้ย
ไม่เป็นไร คันหน้าแล้วกัน
ไป
ผมลากตู้ผิดมาครับลูกพี่ผม
เดี๋ยวคันหน้าแล้วกันไปพี่
ขอโทษครับ
อันนี้ก็
ขึ้นรถ
โทษค
เอาไ
ไป
รับ
ปกินที่บ้านกันแล้วกันคนละลูกขอนะลูกพี่ ลุงมีอีกมีอีก
อะไรวะอะไรวะเจอเทอร์โบเหรอเออสวยดิจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยว
เดี๋ยว ผมลองเปิดกล่องดูก่อนนะ
เออจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเทอร์โบเหรอลูก เนติกปะ
ไป สวยอีกแล้วลุง
โอ้โห
ลุง รถขนผลไม้เปล่าเนี่ย
ลุงเขาหยิบตู้ผิดมา
ผมจะลากตู้ผิดมาครับ
เอ้ยไปพี่รีบขึ้นรถไปพี่ขึ้นรถไป
ลุงเสียเที่ยวด้วยผมว่าเราเสียเที่ยวกันแล้วนะ
พี่ขึ้นรถไป
ครับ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 
รถขนผลไม้
ไป
ไปเร็วเดี๋ยวตำรวจมารีบขึ้นรถ